และนี่ก็คืออาชญากรรมภัยที่เกิดในที่สาธารณะ โปรดระวังทรัพย์สินของท่าน ระวังถอดหูฟัง อย่าอยู่กับตนเองในที่เปลี่ยว โทรศัพท์ราคาแพงก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่มิจฉาชีพต้องการ หยุดไม่ต้องแกะ ขับรถออกไปก่อนเลยนำกระดาษมาติดบังสายตาด้านหลังหวังโจรกรรมรถ ระวังกระเป๋าถือของเรา รู้ทันความคิดมิจฉาชีพ ทรัพย์สินอันมีคุณค่าโดยเฉพาะในรถของท่าน อย่าวางล่อตาให้ใครได้เห็น โชคยังดีที่ท่านยังอยู่ในรถ กิจกรรมทางการเงิน กด ATM ต้องมีสติระวังตนเอง หัดวางแผนก่อนถึงภัย แม้แต่ในที่สาธารณะ หากเรารู้จักมีสติ ฉลาดคิด รู้ทันภัย ในการดำรงชีวิต อาชญากรรมเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ยาก
รู้ทันภัย ป้องกันได้ด้วยตัวคุณ